ปลาหยัง ปลานิลเนาะ หมังเป็นหมัง งานจารย์ก้อง
เอ้า ไผว่ามี
นี่
ไผว่ามี
ปลาหยัง ปลาสะพงกัน ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหว่านแหอยู่มูลคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากออกเวรมากับเชฟก้องครับ มื้อนี้พามาเล่นอยู่มูลคือเก่าครับ เบิ่งว่าสิได้แลงบ่มื้อนี้ครับ แต่ผลงานมีล่ะ หน่อยหนึ่งล่ะ นี่ครับ ปลานิลน้อย ก็บ่น้อยเด้ล่ะเนาะ จักกี่นิ้ว 3 นิ้ว 3 นิ้ว เป้า
อุ๊ย อุ๊ย
ปล่อย
ค่อยๆ พี่ ไม่ใช่ แหจะขาด นั่น ขาด นั่น นั่น
โอ้ย พี่อย่าทำอย่างนั้นดิ
ไม่ใช่ มันดัน
อุ้ย ตาย
โอ้ย แหขาดไปเลย
ใจเย็น ใจเย็น เผื่อได้อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ เดี๋ยวพี่
ใจเย็น ใจเย็น
โอ้ย
ลบได้
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย เสียดายเด้
ปลาทับทิมใหญ่ อุ้ย ตัวนั้น
โอ้ย เสียดายเด้ตัวนั้น
อุ้ย
แหกูขาดบักใหญ่เลย
โอ้ย ตัวนั้นตัวใหญ่กว่า มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่า
เขียวดีเลย
มันตัวบ่ได้ ตัวใหญ่โลด
ตัวใหญ่
ไม่ไหวแล้ว
มันเข้าเผาใช่ไหมพี่
บ่ อีกจักหน่อยก็ได้
มันกำลังเข้าเผา
เอ้ย อีกจักหน่อย จักหน่อย จักหน่อย เอ้ย อันนี้ปลาทับทิมใหญ่เนาะ
เพิ่นไปคุ้มมันจะอม
เอ้ย อู้ เฮาสิได้กลับกันแล้วครับ ได้ปลาใหญ่มาตัวหนึ่งอีหลี อู้ เสียดายเนาะตัวนั้นเนาะ ถ้าได้สองตัวคู่มันเนี่ย อู้ สุดยอดเลยครับ กำลังใด เย้ ปลาโลครึ่งครับ ตัวนี้ครับ เบ้อเร่อเบ้อเฮ่อเลย แซ่บเป็นตาหน่ายนะมื้อแลงนี่
เดี๋ยวซิมให้เบิ่ง ซิมให้เบิ่ง
โอ้ มื้อนี้มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน
ว่ามันสดใหม่ส่ำใด แจ่วนี่
แจ่วลม
แจ่วขี้เพิ่นนะ ขี้ปลาเนาะ
ลวกดอกแคพร้อมครับพี่น้องครับ นึ่งปลา ปลาหยังกะ
ปลาแห
<laughs> บ่แม่น นึ่งปลาทับทิมนะ เอามันก็ถืกแหอยู่ แต่ว่ามันนึ่งปลาทับทิมเนาะ มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ แลงนี่ครับ
แจ่วนี่ภูมิใจนำเสนออยู่เลยแจ่ว ไผบ่กินจะฟ้าวตาย
หามา
โอ้ย ผู้คุมพาสวบ